พลังของเดมิกราเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเมื่อเขาปลดปล่อยศักยภาพที่แท้จริงของ Dark Factor ในตัว เดมิกราตัดสินใจที่จะกำจัดโครโนอากร โกคูจึงพุ่งเข้าใส่เพื่อปกป้องเธอโดยใช้ร่างซูเปอร์ไซย่าบลูแต่ก็ถูกเอาชนะอย่างง่ายดายและถูกส่งตัวออกไป เดมิกรายังคงลงโทษโกคูต่อไปจนกว่าเขาจะถูกบังคับให้หลบออกไปโดย Final Flash ของเบจิต้าที่เข้ามา โครโนอาติดต่อไอออสโดยกระแสจิตและขอให้เธอหันเหความสนใจของเดมิกราเนื่องจากเธอมีแผนไอออสลุกขึ้นยืนและเพิ่มพลังในขณะที่เธอพยายามทำให้เดมิกราช้าลงในสนามที่ควบคุมเวลาและพื้นที่แต่ปีศาจตัวนี้สามารถแยกออกจากท่านี้ได้หลังจากปลดปล่อยพลังของเขาเขาไปโจมตีไอออสแต่ถูกซุปเปอร์ไซย่าบลูเบจิโต้ฟาดเข้าที่เบ้าหน้าอย่างแรงจนปลิวออกไปเบจิโต้ยิ้มเยาะเขาจะเอาชนะเดมิกราให้แหลกเป็นเสี่ยงๆ ทางด้านอีกฟากหนึ่งดาวเคราะห์กระจกไวโดรมองไปที่ชิวเลตอย่างกระวนกระวายใจโดยจำได้ว่าชิวเลตเป็นคนที่กำจัดเผ่าพันธุ์ของเธอตามคำแนะนำของยำฉาทั้งสองร่วมมือกันโดยยำฉาได้ใช้ท่า Spirit Ball วีโดก็ห่อหุ้มมันด้วยแก้วของเธอและส่งมันพุ่งใส่ชิวเลตจากด้านบนขณะที่โจรสลัดอวกาศจมอยู่กับการระเบิดวีโดแนะนำให้เธอกับยำฉาแต่งงานกันหลังจากการต่อสู้จบลงจนทำให้ยำฉาเขินอย่างแรง การต่อสู้อีกด้านหนึ่งซีโนทรังและนักรบชุดดำแห่งอนาคตพบว่าตัวเองต้องสะบักสะบอมและอ่อนล้าเนื่องจากการจู่โจมจากเซลล์ที่เสริมพลังหมายเลขสิบสามโบแจ็คและลอสลักพวกมันพยายามจะกำจัดซีโนทรังด้วยการระเบิดรวมกันนักรบชุดดำแห่งอนาคตก็ปรากฏตัวอีกครั้งเพื่อตอบโต้ด้วยมาซินโกเขาขอโทษซีโนทรังสำหรับพฤติกรรมก่อนหน้านี้โดยอ้างถึงความโกรธที่เขาไม่มีพลังและความสิ้นหวังที่ไม่สามารถปกป้องไทม์ไลน์ของตัวเองได้และสาบานว่าคราวนี้เขาจะช่วย ซีโนทรังยืนขึ้นเขาจะปกป้องมันเช่นกันซีโนทรังแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าก็อดและนักรบชุดดำแห่งอนาคตแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าแล้วตอนนี้ก็จบลง